ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่องพังอุ้มบุญ แม่สาวสวยพ่ออุดได้เอามาผูกไว้ ข้างนอก ให้เล่นกองดินดินทราย พุ่นพ่ออุดล้างรถอยู่ทั้งพุ่น ค่ะมื้อนี้แม่ข่ายสิพาชมรอบๆบ้านน้องอุ้มบุญ เปลี่ยนบรรยากาศ เก็บขยะละติพ่ออูดมื้อนี้เช้านี่ ล้างรถอยู่ จ้าแม่ข่ายก็สิพาไปเบิ่งรอบๆบ้านน้องอุ้มบุญ อันนี้เป็นกอไผ่ ปลูกไว้ เพราะว่าถ้าเกิดเขาใหญ่ก็สิได้เป็นห่ม นอก็กินได้ เป็นกอไผ่หวาน ได้มาจาก ป้าเพิ่น ได้มาให้อยู่ทาง ใดดอกพี่น้องเพิ่นอยู่ทางสุพรรณหรืออยู่ทางใดดอกเพิ่นได้มาก็เลยว่าเอามาปลูกไว้ เป็นห่ม ใหญ่ขึ้นก็เป็นห่มได้เอาหญ้าเอาหยังไว้ได้ เบิ่งสวนผักแม่ค่าย ก็กำลังปลูกค่ะบ่ทันใหญ่ปานใด อันนี้เป็นต้น ต้นกระเจี๊ยบ ไว้กินหน่วย ลวกกินกับน้ำพริก ก็มีหลายอย่างอยู่เป็น อันนั้นก็เป็นถั่ว ผักกุ้ยช่ายนะ ก็เป็น ใบกะเพรากับใบแมงลัก ปลูกไว้ค่ะถ้าเก็บกิน บ่ต้อง ไปร้านค้า บัดเวลาสิใส่ต้มปลาต้มหยังก็ เก็บไปได้ อันนี้ก็แม่ค่ายก็สิพาชมรอบๆบ้าน อันนี้เป็นหญ้าพ่ออูดเพิ่นปลูกไว้กันดิน เพราะว่าดินถมขึ้นสูงก็ต้องปลูกไว้ ปลูกบ่ให้ดินไหลลง ต้องปลูกหญ้าปลูก อันนี้เป็นบ้านแม่ฟ้าใส ส่วนแม่ฟ้าใสก็ได้ผูกยามมื้อเช้าก็เอามาผูกยามมื้อคืนก็เอาไปผูก ข้างนอก น้องอุ้มบุญก็ ผูกนี่ค่ะยามมื้อคืนเปลี่ยนพื้นที่นี่ ผูกให้นอนยามมื้อคืน เพราะว่า ได้เปลี่ยนพื้นที่บ่ให้ บ่ให้สถานที่เขาจื้นค่ะเขาแฉะเพราะว่าเขาเหี่ยวเขาหยังก็สิ มันก็สิจื้นแน่ ถ้าเราได้ เปลี่ยนได้ย้ายเรื่อย คอกก็สิบ่จื้น บ่แฉะ ก็สิสะอาดบ่จื้น แม่ฟ้าใสดีใจแล้วได้อยู่ห่ม ยางใหญ่เลยค่ะ ยางกว้าง ข้างหน้าแม่ค่ายก็ว่าสิยื่นออกไปอยู่แต่ต้องรอทุนจักหน่อยก่อน เพราะว่ากันแดดส่องกันสาดเพราะได้กันแดดส่อง ยามบ่ายๆมาแดด จะโทเขาเพราะว่ามันเป็นทางด้านมันตกแต่ทางมันออกนี่บ่ปานใดแดดมากก็บ่ร้อนเพราะว่าช่วงเช้าอากาศเย็น แต่ถ้าช่วงบ่ายมาแล้วก็จะร้อนแน่ ก็สิต่อออก สี่เมตรห้าเมตรนี่นะ แต่ต้องรอเบิ่งก่อน ทุนก็บ่ทันหลาย ได้ส่ำนี้ก็ดีแล้วล่ะจ้ะ หลังบักใหญ่แล้ว อยู่ได้ทั้งแม่ทั้งลูกแต่ว่าก็ผูกสลับกันค่ะ ให้น้องมาอยู่นี่แน่ไปอยู่พุ่นแน่เอาไว้ใกล้กันหลาย เวลายามเอาออกไปก็ยากค่ะเพราะว่าน้องเขาติดแม่แห้งห้อง ถ้าติดหลายกับเวลาพ่ออูด เอาแม่เขาไปเดินหรือไปทางนั้นทางนี้ก็สิฮ้องใส่กันเอาไปยากค่ะ ก็ต้องผูกให้เป็นเวลา บ่ให้ได้ติดพอปานใด เพราะว่าพ่ออูดเพิ่นก็ต้องพาแม่ย่าง พาน้องย่างแหน่ถ้าแม่นว่าติดแห้งก็ไปบ่ได้ก็สิฮ้องวนกันอยู่ อันนี้โครงการพ่ออูด เฮ็ด โรง ไว้ โลงไว้ใส่ ใส่ของเก่าแน่เก็บของ แล้วก็ไว้ รถ บ่ทันแล้วดอกค่ะ ขึ้นพร้อมกันกับบ้านแม่ฟ้าใส ลงเสาพร้อมกันแต่ว่าบ่ทันแล้ว ก็ว่ามื้อนี้แหละจ้ะ สิได้มุง ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะบ่ได้ฟ้าวจ้ะ มี เอฟ ซี เพิ่น ได้ คอมเมนต์มาว่าคือบ่ปลูก ไม้เลื่อย จังเป็นแฟงเป็นฟัก คือเป็น แม่ขายก็ว่าสิเอาไปเฮ็ดตรงปลูกผักอยู่จ้ะ ก็สิให้พ่ออูฐ ตั้งเสาให้ แล้วก็เฮ็ดเป็นเพิงจั่งซี้ ข้างบนก็ แล้วก็ปลูก แฟงปลูกฟักตรงผักที่ปลูกนั่นล่ะจ้ะ บรรยากาศรอบๆบ้านน้องอุ้มบุญก็ เป็นจั่งซี้ล่ะจ้ะบรรยากาศรอบๆอาจสิรกไปแหน่จักหน่อย <laughs> เพราะว่าบ้านหลังน้อย หาหม้องเก็บของบ่ได้ น้องสาวหล่าเฮ็ดหยังน้อ พู้น หั่น น้องอุ้มบุญ มื้อนี้แม่ค่ายกับพา ชมรอบบ้าน น้องอุ้มบุญ สาวน้อยร้อยโลของเฮา เบิ่งก้อนดินก่อน น้องอุ้มบุญเล่นจนเหลี่ยมหมดแล้ว <laughs> มักแห้งก้อนดิน หญ้าก็งามแล้วล่ะค่ะ ถ้าฝนตกมาอีกก็คงสิ เขียวดีค่ะ ก็ได้กิน ช่วงนี้ถ้าฝนมาเรื่อยๆก็คงสิบ่ค่อยขาดหญ้าปานใด แต่ว่าก็เสริมให้เป็นสับปะรดอยู่หรอกค่ะ เพราะว่ากินแต่หญ้าอย่างเดียวน้องเขาก็เบื่อ เป็นสับปะรดเป็นอ้อยแน่ ถ้าหน้านี่ก็มีอ้อยแน่ก็พอได้เสริม ฝันดีบ่นอนเมื่อคืนนี่ ขึ้นอยู่บ้านใหม่ ห้องคือเก่าแล้วจ้ะ ตีสามก็ห้องแม่ว่าสิลงมาถ่ายผัดเห็น เห็นแม่ผัดเศร้าห้อง เลยถ่ายบ่ได้ บ่ได้ติดไฟไว้นำช่วงข้างในพออุดเพิ่นผัดติดออกมาข้างนอก เลยแนมบ่ค่อยเห็น เอิ้นมักแห้งก้อนดิน โอ้ย ยืนโชว์แล้ว มักหลาย นั่น นั่น ล่มเด้อ อุ่น โอ้ย ยืนสองขาโชว์อีก นั่น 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 แม่นเห็นดินบ่ได้จ้ะ เห็นก้อนดินนี่ชอบแห้ง ชอบมาอยู่ใกล้ ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดซับตะไคร้ให้ทางช่องพังอุ้มบุญ เป็นกำลังใจให้อุ้มบุญกับแม่ฟ้าใส ก็ขอบคุณโครงการสร้างคืนถิ่น ที่ให้น้องได้มีบ้านอยู่ ขององค์การสวนสัตว์ ได้น้องได้มาอยู่ในโครงการ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีค่ะ